ขออนุญาตพูดถึงการสร้าง Entertainment Complex เนาะตอนนี้หลายๆคนโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนเราได้ยินมาหลายสิบปีแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้สภาผ่านร่างแล้วอะไรมันเป็นเหตุผลสำคัญจำเป็นที่ทางกรรมาธิการหรือว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยทำให้เรื่องนี้มันมันเริ่มที่จะเห็นพัฒนาการ
ครับต้องนำเรียนครับว่าที่จริงชุดศึกษาเนี่ยนะครับชุดความรู้เนี่ยถูกศึกษามามาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าต่างกรรมต่างวาระช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มีความความต้องการแรงกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจขนาดนี้นะครับพอถึงตรงนี้ผมว่ามันก็ถึงเวลา timing มันถูกถูกฝาถูกตัวพอดีละเพราะฉะนั้นเราก็เอาชุดการศึกษาทั้งหลายๆชุดที่ผ่านมานะครับมา blend ในในมาทำให้มัน มันเป็นสภาพปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะครับวิเคราะห์จากตัวเลขเศรษฐกิจความต้องการที่จะดีดตัวเลขด้านเศรษฐกิจการที่อยากจะกลับไปเป็น แผนที่หนึ่งนะครับในแผนที่โลกเพื่อในเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันประประจวบเหมาะทำให้ว่าเราจำเป็นจะต้องมีเมกะโปรเจกต์ประเทศไทยไม่ได้มีเมกะโปรเจกต์ไม่ได้มี man-made ใหม่ๆนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คเพื่อจะสร้างแรงกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวนักลงทุนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยมาท่องเที่ยวมาลงทุนที่ประเทศไทยครับผมก็คิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมละ
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลที่เราเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทางเศรษฐกิจตัวเลขมันหวือหวาขนาดไหนคะทำไมมันถึงสามารถที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนได้เร็วหรือว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราบอกว่ามันต้องแบบพอเหมาะพอเจาะพอดีในณเวลานี้เลย
ครับถ้าเราดูจากตัวตัวเลข หนี้นะครับหนี้ครัวเรือนนะครับรายได้รายได้ต่อหัวต่อครัวเรือนนะครับแล้วก็หนี้ที่กำลังจะเสียตัวเลขหลักๆแบบนี้นะครับมันสะท้อนว่าเราจำเป็นต้องมีการการมีเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวใหญ่นะครับที่จะแรงพอที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้พลิกฟื้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับรวมถึง การจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหากเรามี Entertainment Complex มันก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งฐานรากนะครับเรารวมถึงการพัฒนาไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป Champion Product นะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดการแข็งแรงตั้งแต่ในระดับชุมชนนะครับในระดับรากหญ้าจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไม่ว่าอุตสาหกรรมการบริการนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆก็จะเกิดการหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นตัวเลขเอาอย่าง มูลค่าการลงทุนนะครับทุนจดทะเบียนของบริษัทที่จะมาลงทุนของของบริษัทระดับโลกเนี่ยอย่างต่ำต้องมี ห้าหมื่น ล้านนะครับงบลงทุนเนี่ย ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยแสนล้านนะครับอัตราการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นอีกมหาศาลกับคนในพื้นที่นะครับแล้วก็การที่จะมี up skill new skill ใหม่ๆรายได้รายได้ขั้นต่ำนะครับว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดจะเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้ครับมันจะเป็นโมเมนตัมหมุนไปทั้ง loop นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นแรงกระทุนมหาศาล กับเศรษฐกิจครับ
รูปร่างหน้าตามันพอจะเห็นเป็นตัวอย่างชัดๆหรือว่าศึกษาออกมาชัดๆแล้วแล้วหรือยังคะว่าตกลงแล้วจะอยู่พื้นที่ไหนจะออกมาออกแบบมาเป็นยังไงบ้าง
ครับในภาพกว้างก่อนนะครับเราจะกระจายไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อกระจายความ เติบโต ให้ครบถ้วนทุกมิตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากหากหากเรายกตัวอย่างของภาคเหนือ เราก็ต้องมองในจังหวัดที่มี capacity มี facility ที่สมบูรณ์ในเรื่องของระบบสาธารณสุข ระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม เพื่อจะไม่เป็นภาระกับพื้นที่นั้น เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสามารถกระจายรายได้กระจายความเจริญให้กับเมืองรองนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขยายผลไปต่อที่เป็นระเบียงเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นระเบียงเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะสามารถที่จะเดินทางแล้วมาจับจ่ายใช้สอยมามาใช้เวลามา spend เงินกับที่ภูมิภาคนั้นได้ งั้นเบื้องต้นในภาพใหญ่ด้วยความเหมาะสมแล้ว ภูมิภาคหนึ่งควรจะมี หนึ่ง จุดนะครับที่เป็น size size แบบไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล ทีนี้มันจะเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นมันจะ sync ความเจริญ ทั้งแผ่นดินของเรา รวมถึงขยายผลไปกับประเทศเพื่อนบ้านตาม Economic Corridor ต่างๆครับ
ด้วย ข่ายที่มันครอบคลุมที่จะเป็นร่มใหญ่ก็คือ Entertainment Complex แต่ว่าคนไปโฟกัสอยู่ที่คำว่าคาสิโนค่ะตรงนี้เราให้ความสำคัญหรือว่ามันมีจุดไหนที่เราอยากจะไฮไลท์เลยไหมคะว่าโอ้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
ครับ
หรือว่าอย่าอย่าเพิ่งแบบตีตนไปก่อนให้ว่ามันอาจจะไม่ดีทั้งหมด
ครับ อันนี้ครับก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการนะครับของเราแล้วก็หน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับทราบ คือนำเรียนแล้วเนี่ยในส่วนของคาสิโนเนี่ยที่เราเราไปเข้าใจผิดว่าเราจะสร้างทุ่มทุกอย่างเนี่ยเพื่อไปสนับสนุนด้านการพนันเหรอทำให้จากใต้ดินขึ้นมาบนดินเหรอแต่ที่จริงแล้วเนี่ยไซส์ของมันที่จะอยู่ใน Entertainment Complex หรือคฤหาสน์ที่เราจะว่าอยู่เนี่ยนะฮะไซส์มันไอ้ gaming floor เนี่ยมันจะมีแค่ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคือห้องหนึ่งห้องคฤหาสน์หลังนี้มี ยี่สิบ ห้องนะครับเรามี arena นะครับการแข่งขันระดับโลกนะครับเราจะมี ไมซ์ส่งเสริมการประชุมระดับโลกนะครับเรื่องของคอนเสิร์ตระดับโลก การจัดอีเวนต์ตลอดปีทั้ง year round นะครับแล้วก็ในส่วนของที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นภูมิภาคไหนอยู่อย่างไรสิ่งที่จะถูกสร้างขึ้นมาจะส่งเสริมแล้วก็โชว์ความเป็นไทยในภูมิภาคนั้นๆ ประกาศความแข็งแรงของประเทศไทยสู่สายตาโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันแค่ item เดียวใน ยี่สิบ item ใหญ่ สิ่งที่จะมีแน่นอนครับคือความเป็น service mind ของคนไทยนะครับความเป็น hospitality นะครับความเป็นความ welcome ความเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับในเรื่องของ service mind เนี่ยรับรองมาเป็นสิ่งหนึ่งนะครับเรื่องของ ระหว่างการมาอยู่นะครับลองคิดว่าไม่ได้ว่า player เนี่ยที่จะมาเล่นในในในห้องหลังนั้นเนี่ยที่จะเกี่ยวกับคาสิโนอย่างเดียวเรื่อง gaming อย่างเดียวเนี่ยเขามากับเพื่อนเขามาครอบครัวเขามากับนักลงทุนเพื่อนทุนักธุรกิจเขาก็จะมาใช้ชีวิตนะครับในจังหวัดหรือที่เราตั้งอยู่ความสวยงามของประเทศไทยมีอยู่เยอะมากซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะ เดินทางเคียงคู่ไป เพราะฉะนั้นในกิจกรรมที่จะเป็นใน สิบเอ็ด สาขาซอฟต์พาวเวอร์จะถูกอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน เสร็จปุ๊บเราจะเสริมการเที่ยวเมืองหลักเมืองรองอย่างไร เรื่องของการเชื่อมโยง connectivity ระหว่างที่เที่ยวหนึ่งกับที่เที่ยวหนึ่งนะครับการที่จะอยู่ที่นี่ไปนอนเมืองรองสักสองคืนงั้นแปลว่าหนึ่งทริปใช้จาก ต่อหัวเนี่ยใช้ประมาณ หมื่นสองพัน ครั้งนี้สามารถ spending สูงขึ้นไปถึงแสนสองต่อหัวต่อทริป เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดการหมุนแบบ dynamic แบบเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นเนี่ยหากคิดภาพร่วมกันจริงๆเนี่ยมันมันจะไม่เดียวดายใด ๆ แล้วก็ไม่ใช่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อคนกลุ่มหนึ่งเพื่อนักเล่นการพนันอย่างเดียวมันไม่ใช่เลย
มันลงลึกไปถึงขนาดว่าต้องกำหนดประเภทหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในคาสิโนที่เราบอกว่าเราแบ่งสัดส่วนประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังคะประเภทการเล่นต่าง
ประเภทการเล่นครับมันจะอยู่ในคำใหญ่เขาเรียกว่า gaming นะครับ gaming ของออฟไลน์ไม่ใช่เรื่องของออนไลน์นะครับออนไลน์เนี่ยเราจะต้องพิจารณาใน tier ถัดๆไปเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในใน tier แรกก่อนนะครับส่วนการจะทำเป็นไฮบริดกันทั้งออฟไลน์และออนไลน์เนี่ยอันนี้ต้องดูความเหมาะสมความรับได้ของของคนไทยนะครับแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าใช้คำว่า gaming ก่อน gaming ก็คือในประเภทในสากลโลกที่เป็นที่ยอมรับคงไม่ใช่การพนันที่จะแบบจะ ระดับชุมชนหรือตรวจสอบยากมันก็ยากต่อการตรวจสอบสิ่งนี้เราก็ให้ความระวังอยู่
ถ้าดูจากหลักการบนกระดาษหรือว่าแนวคิดเนี่ยโอเคมันมันเห็นเป็นภาพความสวยหรูมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมันจะทำจริงๆมันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคไหมคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรื่องของการฟอกเงินหรือแม้แต่เรื่องของปัญหาการพนันหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้วมันจะคุมได้อยู่ไหม
ครับแยกเป็นสองประเด็นอย่างนี้นะครับเรื่องของการฟอกเงินนะครับอย่างที่บอกไว้เราเชิญทางหน่วยงานของปปงนะครับและร่วมกับฝ่ายความมั่นคงของไทยนะครับและต่างชาตินานาชาติเราทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ในความเข้มข้นของกฎที่จะมาคุ้มครองนะครับกฎที่จะมาตรวจสอบกฎที่จะมา ติดตามนะครับตรงนี้เราเราเราให้ความสำคัญมากท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ให้ให้บัญชามาอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้ต้องหมดไปและต้องไม่มีแทรกซึมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การฟอกเงินเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ การติดการพนันนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับลูกหลานชาวไทยอยู่แล้วนะครับเราอยากให้มองการเติบโตแต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีต่อต้านนะครับแต่ต่อต้านถ้ามันเติบโตและเติมเต็มได้และเราป้องกันเขาได้ผมมองว่าเราเดินหน้าไปด้วยกันได้ข้อระวังข้อห่วงใยถูกหยิบมาพิจารณาใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็ให้ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยควบดูแลในเรื่องของช่องทางทางการเงินด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการเฝ้าระวังตั้งแต่ต้นทางจนถึงจนถึงเอาคำออกมาครับ
ถึงตอนนี้มันมีสัญญาณดีแล้วแต่มีอะไรที่กมธ.หนักใจไหมคะว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรือว่ามันจะถูกล้มกระดานไปก่อน
สิ่งเดียวที่จะล้มกระดานได้นะครับและไม่เกิดขึ้นจริงก็คงหนึ่งการประเมินความคุ้ม ใช่ไหมครับการได้การเสียหากมันเสียมากกว่าได้เราไม่ทำอยู่แล้วซึ่งเราผ่าน step ของการคิดนั้นมาแล้วเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องยนต์ใหญ่ที่จะมากระทุ้งเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับสิ่งที่จะล้มไปได้อีกก็คือหากเราต้องต้องทิ้งใครไว้ข้างหลังเราไม่ได้ดูแลกลุ่มเปราะบางเราให้ทำให้สร้างความเสื่อมเสียให้มากกว่ากับชุมชนที่เราจะไปสร้างอันนี้ก็คงไม่ทำแต่เนี่ยเรารับวิเคราะห์จากทั่วด้านนะครับบนซ้ายกลางขวาเราคิดให้ลึกเข้าไปอีกในตรงนี้แล้วน่าจะเปิดฟลอร์ให้ภาคประชาชนภาคประชาสังคมมามีส่วนร่วมมากขึ้น
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาใดถ้ามีข้อห่วงใยใดเราก็จะเอามาในส่วนของพรบฉบับนี้
ค่ะ
ที่จะเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดในการทำ Entertainment Complex ของประเทศไทย
ค่ะ
ครับ